光よりも明確な朝に葬られる僕ら、羽ばたく羽を掴む迷いは歌の尻尾を裂いて裂いて。
นะครับแบตหมดเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน เมื่อกี้แกะมายกมาทำนี่ร่วงอีกตัวเมียข้างในร่วงหายอีก โอ้ เอาแบตมาชาร์จเจอน็อตใหม่เฉย เดี๋ยวไปใช้ครับ ตอนนี้แบตก็เต็มแล้วครับผม ปิดเลย ได้แล้วไป น็อตที่ได้เมื่อกี้มาเปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่าครับผมว่ามันเก่าแล้วเนี่ย ไม่ดีเลย ผมคลายไว้นะครับคลายรวมๆไว้ เพราะยังทำแฮนด์ไม่เสร็จ มือเดียวนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยถนัดหน่อย เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ท่อไว้นะ ก็เดี๋ยว วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนก็มาต่อกัน EP ต่อไปสำหรับ JX คันนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ